สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายแจ่มสิพามาเบิงฝรั่งสวนภูริดา อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม โอ้ย มาดกคักดกแน่แต่พี่น้อง ไปเบิ่งดู พู้นนะ ทางเทิงพู้นนะคือต้นคือหน่วยใหญ่คักแต่แต่ว่าต้นนี้มันสิเป็นบักฝรั่งบ่แม่นก้านแดงๆนี่พี่น้องฮู้บ่ มันแม่นกิมจูบ่ แต่ว่าต้นนี้เนื้อก็งามอยู่เดะ ซื้อเพิ่นมามันสิบ่แม่นกิมจูแท้อยู่หลายต้นอยู่ เนื้อกุดกูดจั่งซี้สิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย ออกมาเท่าใดก็ห่อเอาหมด บ่แม่นห่อเอาหมดดอกกิ่งใดน้อยน้อยสองหน่วยก็ได้ตัดออกอยู่ นี่ ทั้งต้นเนี่ย โอ้ วินหัวบ่พี่น้อง ทั้งต้นนี่ห้าสิบเทินเนี่ย อืม หน่วยใหญ่แล้วผิวยังสวยอยู่ ไปเที่ยวอยู่ห้ามื้อบ่ได้ห่อบักสีดาพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ พู้นน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ บิ๊กๆบักๆ อันนี้ก็หน่วยสวยอยู่ตัวนี้ อันนี้ต้นน้อย ปลูกแซมกอไผ่ ขุดกอไผ่ถิ่ม เอาต้นน้อยมาปลูก ดูขนาดต้นน้อยก็ห่อเอาบักคัก ฝนก็บ่ตกเป็นอาทิตย์ละ ฝนบ่ตกเป็นอาทิตย์ละค่ะ อีกเดือนหนึ่งคือสิได้เริ่มออกอยู่ดอกคือบักสีดา สวนฝรั่งภูริดาค่ะ สวยงามบ่พี่น้อง เปิดหน่วยพุ่นแหม เอ้า อันนั้นมันเป็นแบบว่าถุงบ่ได้เจาะก้นฝนตกมาน้ำขังตัวนั่นแหม คืออยู่สูงแท้ละบัดนี้พี่น้องเอ้ย ซัมพ่อตัวหน่วยบักสีดาโลนซะใดดอกน้ำสิขัง น้ำสิขังถุง บัดนี้เพิ่นสิหนัก หนักแล้วสิโลน เอ้า ต้นนี้คืออยู่สูงแท้น้อสิเจาะ จ้างอันเพิ่นพับถุงให้ ตัดดากถุงบ่ฮอด ก็เลยมีปัญหาอยู่อันเวลาฝนตกมา น้ำขังก้นถุง แต่ก็บ่หลายดอก เอามาตัดเองแน่อันใดหลงตาหลงหูหลงตาไปก็คือ นะ ห้างนก ต้นนี้ก็ห้างนกเลยเฮ้ย นี่ ห้างบักใหญ่เลย หกคักหลาย ต้นใหญ่คักหลาย นกมาเฮ็ดห้างใส่ หกทั้งต้นเลยพี่น้องทั้งใต้บ่หก พูน สวยงามบ่พี่น้อง ทรงพุ่มได้แล้ว สองปีเทิร์นแล้วนี่ มันสิสองปีกว่า แต่งกิ่งขึ้นแห่งแต่ต้นงามต้นใหญ่ พูน พาชมสวนนะคะ ต้นนี้เป็น หน่วยนี้เป็นเหลืองๆ สิหล่นอยู่แล้วนี่ หน่วยนี้ก็เหลืองๆพี่น้อง หล่นง่ายคัก เตรียมตัวหล่นแล้วนี่ อ้า หน่วยนี้ใหญ่แล้วตัวนี้ เฮ็ดมุยุอยู่นี่ ต้องเอาปุ๋ยมาใส่ ฝนมาบัดนี้ต้องเอาปุ๋ยใส่ล่ะ รุ่นน้อยบ่มีเด้อนี่ รุ่นเป็นดอกบ่มีว่ะ สงสัยรอบนี้สิเป็นรุ่นเป็นรุ่นอยู่ ปีที่แล้วบ่เป็นรุ่นเก็บได้หมดปี ออกไล่ก้นไล่ก้นกัน ปีนี้บ่เห็นดอกออกไล่ก้น สิเป็นหุ่นเป็นรุ่นอยู่นี่ บ่มีดอกเลยเนาะ มีส่วนน้อย มีแต่หน่วยน้อย คนงานห่อบักสีดา ต้นสูงหลายจนว่าได้อั่น เอาบันไดขึ้นห่อ เสียงผู้ใด บ่แม่นนั่น กะเพราไปอยู่ถนนแล้วติเพิ่นขี่รถมาคือผ่อนผ่อน สวยบ่พี่น้อง ถ้าเบิ่งหน่วยเด้อค่ะ ว่าจงไว้ขนาดนี้แล้ว มันสิหน่วยใหญ่ส่ำใด ยายแจ่มสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง ต้นหนึ่งบ่ต่ำแต่ห้าสิบหน่วย ถ้าเบิ่งผลออกมาประมาณหนึ่งเดือน สิถ่ายให้เบิ่งว่าสิได้หน่วยใหญ่ปานใด แต่ก็ต้องใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีจ้า